สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car มาตรฐาน หก ดาว ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนต้องโชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้ค่ะอาอายมากับรถ BMW ที่บอกเลยว่ารอคอยมาแบบนานมากนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเข้ามาสักที วันนี้มีมาแล้วค่ะ นี่คือ BMW X6 ค่ะ ใครที่รออยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ X6 X-Drive สามสิบ ดี M Sport ค่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถป้ายแดงนะคะ รถไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงประมาณ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บี เอส ไอ คุ้มครอง ห้า ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน กิโลเมตร warranty คุ้มครอง ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดอีกที่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ตอนเปิดตัว X6 คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนกว่าบาทค่ะ แต่คันนี้พิเศษมากๆ Europa Motor จัดให้นะคะ ราคาเพียง หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองคันนี้ไปนะคะ จะได้รับการครอบครองเป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ ว้าวมากๆเลย ซึ่งวันนี้อายจะรีวิวคันนี้ อายมากับพี่ BMW Genius ค่ะ พี่เป๊กค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป๊กนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเป๊ก BMW Genius ครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ X6 เครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกว่าในตลาดนะตอนนี้มันค่อนข้างจะหายาก ด้วยที่น้องอายบอกไปว่าคันนี้นำเข้าทั้งคันนะครับ
ใช่ ค่ะ
รถนำเข้าทั้งคันคือประกอบนอกอ่านะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะพิเศษเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ คันนี้มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า
ว้าว
เลขพวกนั้นยังปกติ
ค่ะ
เลขที่พิเศษคือแรงบิดของคันนี้นะครับ แรงบิดคันนี้อยู่ที่
ค่ะ
หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียง
อืม
หกจุดสอง วินาที
สุดยอดเลย
ซึ่งเป็นรถไซส์ใหญ่ที่มีแรงบิดเยอะมาก ทำให้รถคันนี้ออกตัวได้ดีนะครับ
ค่ะ อืม
ขับสนุกด้วย
แล้วเปลืองน้ำมันไหมอย่างนี้พี่เป๊กรถใหญ่รถแรง
นะครับ จริงๆต้องบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยในเมืองผมยังเห็นว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับผม
อ่า โอเคค่ะ
ครับ
มาดูจุดเด่นดีกว่า ด้านหน้าพี่เป๊กมองมาเนี่ย
ครับ
กระจังหน้าคันนี้เด่นสะดุดตามากๆเลย
อ่า พิเศษยังไงครับ มันมีไฟ นะครับนี่มีไฟภายในนะครับกระจังหน้าตัวนี้เวลาที่เรากดปลดล็อกประตู
อืม
หรือกดล็อกประตูเนี่ยมันจะมีไฟ Welcome Light อยู่ในตัวเอง
ว้าว
อ่า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแรกของกระจังหน้ารุ่นนี้ มาใน
ค่ะ
X6 รุ่นนี้ครับผม
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็มีกล้องมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รถ BMW ถ้ามีกล้องด้านหน้าแบบนี้ มันจะมากับกล้องรอบคัน กล้อง Surround View เพราะ
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นรถไซส์เนี้ยเวลาที่เราขับขี่ ถ้ามีกล้องมีระบบพวกนี้ครับ มันจะทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้น เวลาที่เราจอดสามารถ
ค่ะ มองเห็นได้รอบคันเลยค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วในส่วนของชุดการตกแต่งล่ะคะ
คันนี้เป็น M Sport รอบคันนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันเป็น M Sport เลยนะครับ ด้านหน้ามีไฟหน้าอีกนะครับ ไฟหน้าเป็นเทคโนโลยี BMW Laser Light Laser Light คืออะไร คือมันจะส่องสว่างได้ไกลขึ้น
ค่ะ
และความเข้มของแสงสว่างมันจะมากขึ้นนะครับ
สวยด้วยนะดีไซน์ไฟหน้านะคะมีสีฟ้าด้านในนะคะรู้เลยว่าเป็น
สวยด้วยใช่ครับ ลักษณะดีไซน์ ครับผม
laser light
ใต้ป้ายทะเบียนด้านหน้าครับ
ค่ะ
มีเรดาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเรดาร์มันมาพร้อมกับระบบ Active Cruise Control
อืม
รถคันนี้มันสามารถวิ่งกะระยะตามคันหน้าได้
ค่ะ
ในกรณีที่คันหน้าเบรก คันนี้ก็ยังเบรกตามด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ความเร็วสูงสุดคือ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
ครับผม
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย มาดูความหล่อด้านข้างกันดีกว่า X6 คันนี้ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นสปอร์ตคูเป้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่ารถพวกนี้ต้องเรียกว่าเป็นรถ เอส เอ ซี
ค่ะ
Sport Activity Coupe
เพราะฉะนั้นรูปทรงของเขาก็จะดูสปอร์ตเท่มากๆนะคะ
เป็นคูเป้ใช่ท้ายก็จะลาด
แล้วล้อล่ะคะ คันนี้ล้อใหญ่มากเลยพี่เป๊ก
ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ
ค่ะ
เป็น Mix Tire Mix Tire คือล้อหน้าเนี่ยจะเล็กกว่าล้อหลัง ด้วยรถที่มี performance ในการใช้รถ
อ๋อ ค่ะ
ความเร็วสูงๆแบบนี้ครับ ตัวล้อหน้าครับก็จะเล็กกว่า แต่ล้อหน้าคันนี้ก็คือขนาดก็คือ สองแปดห้า แล้วนะครับล้อหลังกว้างมาก
ค่ะ
ล้อหลังมีขนาดถึง สามหนึ่งห้า สามสิบ ยี่สิบสอง
อืม แม็กก็ลายสวยเนาะเป็นแม็ก
ใช่ครับ
M Sport ด้วย และนอกจากนี้เห็นด้านในมีชุดแต่งเป็นคาลิปเปอร์เบรก
อ่ะคาลิเปอร์เบรก M Performance ติดมาเลยครับผม
ค่ะ เพิ่มความเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของประตูคันนี้เป็นยังไงบ้างพี่เป๊กมีระบบ
ประตู
Comfort Access มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าประตู Comfort Access เนี่ยพอเป็นรถ BMW X6 มันไม่ใช่มีแค่ประตูคู่หน้า
ค่ะ
มันมีทั้ง สี่ บาน
ว้าว
ซึ่งน้องไอสามารถเปิดรถได้จากประตูด้านหลังด้านซ้ายเลยก็ได้ถ้ามีรีโมทคืรับผม
อ ม
ประตูก็เป็นระบบประตูดูด
อ่า soft close ด้วยปิดเบาๆก็ได้
ใช่ครับ ปิดเบาๆก็ได้
เห็นอย่างนี้นึกว่าต้องแบบแรงๆอะไรอย่างนี้ไม่นะคะ
ไม่จำเป็นใช่ครับไม่จำเป็นครับ เพราะว่าด้วยด้วยลักษณะประตูน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อย่างน้องไอปิดสบายครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนท้ายของรถกันต่อค่ะ มาดูความหล่อส่วนท้ายของ BMW X6 กันค่ะ โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลยค่ะพี่เป๊ก
ครับ
คันนี้เป็นไฟท้ายแบบ
ไฟท้ายดีไซน์ L shape ครับมันทำให้ท้ายรถเราเนี่ยดูแบบบึกบึนดูสปอร์ตมากขึ้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วคันนี้ยังมีเพิ่มอีกคือสปอยเลอร์ด้านบนนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายเนี่ยมันจะผสานกันหมายถึงว่าถ้าเกิดเราดูจากทางด้านท้ายรถนะครับมองขึ้นไปครับตัว
อืม
ร่องตรงกลางครับมันสามารถรีดลมลงมาได้ตรงกลางนะครับทำให้ aerodynamic รถดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับพอมองด้านท้ายเข้ามาอีกมีท่อไอเสียคู่
ค่ะ
ทำให้รถเราดูสปอร์ตมากขึ้นใช่ครับชุดแต่ง M Sport ด้วยนะครับอย่างที่แจ้งครับนี่ X-Drive สามสิบ ดี M Sport นะครับเป็นรถหายากแล้วเป็น item นะครับ
มีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลัง
มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังครบนะครับ
ค่ะ สอบถามหน่อยพี่เป๊ก ไอสงสัยอย่างรถคันนี้เป็นรถสไตล์สปอร์ตคูเป้ กระจกเวลามองท้ายมันจะค่อนข้างที่จะแคบกว่ารุ่นอื่นอย่างเงี้ย เวลาถอยจอดมันจะยากกว่าเดิมไหมคะ
ต้องต้องบอกว่ารถที่รูปทรงนี้ X หก X สี่ เงี้ยครับ
ค่ะ
ทัศนวิสัยด้านด้านท้ายรถเวลาที่เราถอยรถเนี่ยครับมันจะน้อยลงกว่ากว่ารถที่เป็น เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สาม อยู่แล้ว
อ่า
แต่จริงๆแล้วรถคันนี้มันมีกล้อง Surround View น้องไอสามารถถอยหลังเข้าช่องจอดได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วซึ่งซึ่งซึ่งการที่เรามองด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องจำเป็นมากใช่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ มีกล้องรอบคันก็ถอยได้สบายๆนะคะ มาดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่า ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายๆนะคะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ เป็นแบบไฟฟ้าครับผม
ค่ะ นี่ เปิดออกมาด้านใน
ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับมีม่าน
ค่ะ
กั้นสัมภาระตัวนี้ด้วยนะครับม่านตัวนี้นะครับเราสามารถพับ ขึ้นไปได้เวลาที่เราใส่สัมภาระชิ้นใหญ่หรือถ้าเราจะเพิ่มไปมากกว่านี้อีกเราสามารถถอดออกได้ด้วย
ค่ะ อ่า
อืมแบบนี้
ถอดเก็บได้เลย
ใช่ครับ
ก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วยการพับเบาะที่นั่งด้านหลังได้ด้วย
ใช่ ใช่ เบาะด้านท้ายเราเนี่ยเราสามารถเลือกพับได้ด้วยนะครับหมายถึงในกรณีที่เรานั่งสามท่านเราอยากเอาถุงกอล์ฟใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็ดึงตัวนี้เลยนี่แล้วก็สามาร่ถ
ค่ะ อ่า ค่ะ นี
สอดเข้าไปได้
พับแล้วก็เรียบไปเลยนะคะ
ใช่ครับส่วนด้านซ้ายมือน้องอายก็สามารถพับได้ นี่
อ่า พับได้สองที่นั่งค่ะ
ใช่ครับแล้วพอเราถอดอันนี้ออกมันก็จะเป็น
กว้างมาก
ห้องสัมภาระขนาดใหญ่
ใหญ่มาก
นี่
บรรจุถุงก๊อฟใส่ถุงก๊อฟได้ค่ะกระเป๋าเดินทางสบายๆค่ะ
นี่ ใช่ครับ ซึ่งรถพวกนี้เป็นรถที่เน้นเดินทางไกลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสัมภาระไม่ต้องกังวล
อืม ค่ะ
ครับผม
พร้อมลุย อ่ะ ในส่วนของการปิดฝาท้ายก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ นี้ได้ แต่ปิดไม่ถึงอ่ะพี่เป๊ก
โอเครถรุ่นนี้นะครับถ้าสำหรับน้องอายอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะครับตัวตำแหน่งของฝาท้ายเนี่ยเราสามารถตั้งระดับสูงต่ำได้อีกนะครับ
ค่ะ อ่าปรับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าในกรณีนี้เราไม่จำเป็นต้องปิดด้วยมือก็ได้ครับให้น้องอายสามารถใช้เท้าเป็น kick sensor ปิดฝาท้ายด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน
อ่ามีกุญแจใกล้ๆอ่าเดี๋ยวลองดู
ใช่ครับ
นี่ง่ายๆเลย แต่กุญแจไม่ได้อยู่ที่ไอนะนี่กุญแจอยู่ที่พี่เป๊กก็ปิดได้
ครับผม ซึ่งก็สามารถได้เหมือนกันใช่ครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันต่อเลยค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW X6 กันค่ะ ภายในดีไซน์มาล้ำมากเลยพี่เป๊ก
ครับผม ชุดตกแต่งภายในเป็นแบบ Kevlar ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
สีเบาะสีนี้น้องไออาจจะไม่เคยเห็นในรถรุ่นอื่นใช่เป็น
สีแปลกมากปกติเห็นเป็นสีแดงสด อันนี้จะเป็นแดงแบบเข้มขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็คือจะมีอยู่ใน X6 เท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ใช่ ภายในได้พวงมาลัย M Sport นะครับ
ค่ะ
สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ อย่างที่เราแจ้งกันไว้ รถคันนี้มีระบบ Active Cruise Control
ค่ะ
ระบบเนี้ยกะระยะตามคันหน้า วิ่งตามคันหน้า และก็เบรกตามคันหน้าด้วย
ค่ะ
สามารถตั้งระยะในความความห่างของของการที่เราจะตามคันหน้าได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ยังสามารถปล่อยมือได้ชั่วขณะด้วย หมายความว่ารถเขามีรักษาระยะเลน
ว้าว ค่ะ
นะครับ เวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยเราสามารถปล่อยมือให้รถเนี่ย control ตามคันหน้าได้ แล้วก็ต้องมีเส้นเลนที่มันชัดเจนที่มันเหมาะสม ใช่ครับ ก็ยังสามารถ
แล้วรถจะออกนอกเลนไหมคะแบบนี้
จริง ๆ แล้วตัวระบบเนี้ยมันใช้ได้ชั่วขณะอยู่แล้ว ยังไงก็ยังอยากเน้นอยากให้ทางลูกค้า
อืม
control รถควบคุมรถด้วยตนเองอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
แล้วก็มี Paddle Shift
มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ
ใช่ครับเปลี่ยนเกียร์ได้จากพวงมาลัย
ค่ะ
ทำให้เวลาที่เราขับขี่รู้สึกสนุกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับผม
หน้าจอเรือนไมล์คันนี้ จอใหญ่มากเลย
ครับเป็น Full Digital ด้วยนะครับต้องให้สังเกตอ่า
ค่ะ ตรงกลางตรงนี้มีอะไรคะเป็นอะไรเอ่ย
อ่า นะครับ ตัวเนี้ยต้องต้องแจ้งว่ามันเป็นระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวของสายตาอ่าซึ่งหมายความว่าถ้าผู้ขับขี่เริ่มเหนื่อยล้า
อืม ค่ะ
ตาเราเริ่มหรี่ลง หรือตาเราเริ่มวอกแวก หมายถึงว่าเราไม่ได้มอง
ไม่โฟกัสบนท้องถนนอา
ระบบจะมี อ่าใช่ครับระบบจะมีการแจ้งเตือนเพิ่มขึ้นมา
ว้าว
ครับผม
ทำให้ผู้ขับขี่ก็ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะล้ำมากเลย
ใช่ ครับ X6 รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการอ่าไอ
ค่ะ
ดี เจ็ด อ่าที่เขาเรียกเรียกกันอ่ารองรับภาษาไทยแบบนี้เลยเราสามารถ
เป็นภาษาไทยด้วยค่ะ มี Head Up Display ด้วยนะที่ด้านหน้าค่ะ
ตั้งค่า มี Head Up Display ใช่ครับ คันนี้ออปชันมาครบที่สุด
อืม
อ่าใช่ครับ ยังมีนี่อีกนี่ Driving Assistant เป็นตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่
ค่ะ
เตือนขณะรถเข้ามาใกล้ เตือนขณะรถออกนอกเลนนะครับนี่ก็ก็ตัวเนี้ยเราก็มีให้ครบนะครับ
ค่ะ จอใหญ่มากเลยอะ
จอใหญ่มาก
ค่ะ ทัชสกรีนได้
อ่า touch screen ได้นะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถต่อ My BMW App เพื่อเป็นรีโมทผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ รุ่นนี้เป็น Apple CarPlay Android Auto Apple CarPlay รุ่นนี้ไร้สายด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียบสายครับผม
ค่ะ รองรับ Gesture Control ไหมคะ?
มีมี Gesture Control นะครับ ระบบสั่งงานด้วยท่าทาง
รับประทานอาหารกันด้วยนะนิดหน่อยนะ
เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เปลี่ยนสถานี ปิดเสียงอย่างเงี้ยครับรับสายปฏิเสธสาย
ค่ะ
เราสามารถใช้ท่าทางได้ครบเลย
รองรับคำสั่งเสียงด้วยใช่ไหม?
รองรับคำสั่งเสียงด้วยใช่ครับเออจริง ๆ แล้วเขาเรียก ไอ พี เอ อ่า Intelligent Personal Assist อ่า
ค่ะ อา
เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงอย่างเช่นคันนี้เราสามารถสวัสดี BMW
ฉันมาแล้ว
ฉันหนาว
ฉันเพิ่มอุณหภูมิขึ้น อีกสักครู่ก็จะรู้สึกสบายขึ้น
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเขารู้ด้วยนะว่าคนที่นั่งผู้โดยสารด้านซ้ายเนี่ยเป็นคนพูด เพราะเขาจะเพิ่มฝั่งพี่ฝั่งเดียว
อ๋อ ใช่
ใช
ๆ เมื่อ่กี้อุณหภูมิฝั่งอายไม่ได้ปรับค่ะ
อันนี้อันใช่ครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งเบื้องต้น ซึ่งหมายความว่าในคำสั่งพวกนี้มันก็ยังมีการสั่งงานได้หลาย
อ๋อ
ๆ อย่าง เปลี่ยน ambient light นำทางอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เช่นเดียวกัน
อา คันนี้มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วย
ใช่ครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ
ค่ะ คันนี้ฟังเพลงเพราะด้วยนะคะพี่เป๊ก
ใช่ครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon
ค่ะ
นะครับ
และอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลต์ของ X หก เลย คือด้านบนค่ะ นี่ มีหลังคากระจกขนาดใหญ่ค่ะ
Panoramic Sky Roof อ่าซึ่งสามารถมีเปิดสามารถสามารถเปิดซันรูฟได้หรือเปิดแต่ม่านก็ได้ เวลาที่เราเดินทางไกลทำให้เราโปร่งมากยิ่งขึ้นอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีปุ่ม
ใช่
เอส โอ เอส ตรงนี้ด้วย
มีเอส โอเอสใช่ครับ มีระบบช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
มีเลขาส่วนตัวมาคู่กันกับ
อืม
เอส โอ เอส ด้วยนะครับตัวนี้
ค่ะ มาดูในเรื่องของโหมดต่าง ๆ ที่บริเวณด้านข้างเกียร์ตรงนี้กันค่ะพี่เป๊ก
อ่า ใช่ครับ อ่ะ โหมดการขับขี่นะครับรถรถ บี เอ็ม เนี่ยเราเน้นการขับขี่ที่สนุกสนานอยู่แล้ว ซึ่งเราจะมีโหมดสปอร์ตนะครับพอเรากดโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์ไปกับคันนี้ได้ช่วงล่าง
ค่ะ
Adaptive M Suspension ซึ่งหมายความถ้าเรากดโหมดสปอร์ตปุ๊บรถคันนี้ช่วงล่างจะมีการ
อืม
firm มากขึ้นทำให้เราขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีโหมด
ค่ะ
Comfort โหมดปกติใช้งานทั่วไปทุกวันนะครับนิ่มนวลขับง่ายๆขับสบายมี
ค่ะ
Eco Pro ประหยัดน้ำมันนะครับตามชื่อเลยมีเพิ่มมาอีกครับมีโหมด
อืม
Adaptive
อะไรคะ?
ซึ่งรถพวกนี้กด Adaptive ปุ๊บเนี่ยระบบเนี่ยเขาจะคำนวณตามการขับขี่ของทางลูกค้าเองเวลาลูกค้าขับเร็วรถจะกลับไปเป็นโหมดสปอร์ตให้
อ๋อ
นะแล้วพอการจราจรด้านหน้าหรือลูกค้าเริ่มขับรถช้าลงมันจะกลับมาเป็นโหมด
ค่ะ
comfort ให้เองโดยอัตโนมัติ
ว้าว
ใช่ครับ
อำนวยความสะดวกดีมากเลยค่ะ
เบรกมือไฟฟ้าอ่ามีปุ่ม
ค่ะ
Auto Hold Auto Hold คือเบรกชั่วขณะ
ค่ะ
ขณะรถจอดหยุดนิ่งตอนไฟแดงเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างเอาไว้
อา ค่ะ
ครับรุ่นนี้ก็มีให้ครบ
แล้วก็มี Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ
อ่า มี Parking Assistant จอดอัตโนมัตินะครับจอดอัตโนมัติเนี่ยจอดทั้งขนานและเข้าซอง
ว้าว
อ่านะครับแล้วก็อย่าง surround view ที่เราคุยกันนะครับกล้องรอบเวลาที่เราใช้รถนะครับกล้องพวกนี้ครับมันมันช่วยเหลือเราเวลาที่เราทัศนวิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยครับหรือว่ามันก็ทำให้เราจอดรถได้
ค่ะ ค่ะ มองเห็นได้รอบทิศทางเลย
ง่ายมากยิ่งขึ้นใช่ครับ นี่ครับระบบช่วยขับถอยหลังนะครับ Reversing Assistant รถคันนี้ก็ยังสามารถถอยหลังออกจากซอยได้นะครับเป็นเป็นระยะประมาณห้าสิบเมตรหมายความว่าเวลาที่เราเข้าไปในซอยในกรณีซอยตันแบบนี้ครับเราสามารถรถสามารถถอยหลังออกมาตามตำแหน่งที่เราขับเข้าไปใช่ครับผม
อืม อา ได้เองเลย อ๋อ ล้ำมาก ค่ะ โอเค ต่อมาช่องใส่ของตรงนี้นะคะ เปิดออกมา
นี่จะมียู
ก็
เอส บี ซีมี
ค่ะ
Type C แล้วก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่
ใช่
อ่าอีกหนึ่งช่องครับผม
ค่ะ แล้วตรงนี้
แอร์
ตรงนี้ค่ะ
นะตรงนี้ช่องเก็บของด้านหน้าครับนี่ชุดตกแต่ง Kevlar เปิดขึ้นไปปุ๊บ ครบครับรุ่นนี้ wireless charge ยู เอส บี เอ สิบสอง โวลต์ output
ค่ะ
แก้ว cup holder แก้วร้อนแก้วเย็นรักษาความเย็นรักษาอุณหภูมิความร้อนได้นะครับทั้งสองช่องใช่ครับ
ว้าว ควบคุมได้ ค่ะ
นี่ปิดลงมาแอร์
แน่น ๆ เลย ออปชัน
ใช่
ค่ะ
ให้ลงมาด้านหลังครับด้านหลังคอนโซลด้านหลังนะครับรถคันนี้มีแอร์ด้านหลังด้วยซึ่งไม่ใช่แค่ช่องแอร์ปกติเรายังสามารถควบคุมองศาได้ทั้งสี่ด้านของผู้โดยสารนะครับนี่แล้วก็ยังสามารถ
ค่ะ อืม
control พัดลมแอร์ได้ด้วยนะครับความเร็วได้ด้วยครับผม
ถึงจะเป็นรถที่ดีไซน์มาแบบคูเป้ แต่ด้านหลังนั่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดนะคะ
ใช
นั่งส่บายเพราะว่าเป็นรถ เอ่อ เอส เอ ซี รถอเนกประสงค์เนาะค่ะ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
จริงๆก็เหมาะเป็นรถครอบครัวเหมือนกันเนาะ
สบายครับ
แต่ว่า
นั่งสบายมาก เดินทางไกลสะดวกสบาย
อ่า สำหรับลูกค้าที่ชอบรถที่ดูทรงสปอร์ตหน่อยนะคะก็แนะนำเลย
ครับ
BMW X6 ค่ะ หลังจากได้รับชมรีวิว BMW X6 กันไปแล้วชอบกันไหมล่ะคะ สำหรับคันนี้บอกเลยพิเศษจริงๆค่ะพี่เป๊ก
ด้วยด้วยจริงๆจะขอเน้นนะนะครับ X6 รหัสตัวถัง จี ศูนย์ หก คันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลที่มันมีจำนวนน้อยมากในบ้านเราด้วยคันนี้เขานำเข้าทั้งคันอย่างที่เราจะเน้นแจ้งนะครับเพ่
ค่ะ ใช
ราะฉะนั้นลูกค้าที่หลงไหลในเครื่องยนต์ดีเซลของทาง บี เอ็ม อยู่แล้วครับก็ต้องคันนี้เท่านั้นเลย
พลาดไม่ได้จริงๆ มีคันเดียวด้วยที่ EuropaMotor ในตอนนี้นะคะ
ครับ
ต้องรีบตัดสินใจเลยค่ะ รถใหม่ไมล์น้อยนะคะ ยังเป็นรถป้ายแดงอยู่ ท่านที่จะได้เป็นเจ้าของจะได้ครอบครองเป็นลำดับที่หนึ่งด้วยนะคะ ราคาสุดพิเศษเลยเพียง หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบก็รีบตัดสินใจค่ะ ติดต่อทักไลน์กันมาได้เลยนะคะ ทาง Line Official at Europa Used Car ค่ะ และฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจรับชมรีวิวจาก Europa ด้วยนะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ วันนี้อายกับพี่เป๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ